สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้ช่องเรียนดวงกับบรมครูโหร พัฒนาพัฒนศิริ โดยฉัตรซึ่งเป็นลูกของอาจารย์พัฒนาจะได้มาพูดถึงภาพรวมของชาวลัคนาราศีเมษตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ทั้งนี้หากท่านสนใจดูดวงส่วนตัว ดูฤกษ์ หรือสนใจเรียนโหราศาสตร์ สามารถติดต่อฉัตรได้เลยนะคะ เรามาดูการโคจรของดวงดาวในช่วงนี้กันนะคะ ในช่วงวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้ ดาวหลักๆยังคงอยู่ณราศีเดิมค่ะ ตั้งแต่ดาวพฤหัสบดีหมายเลขห้า และดาวมฤตยูหมายเลขศูนย์ สถิตอยู่ณราศีพฤษภ ดาวเสาร์หมายเลขเจ็ด สถิตอยู่ณราศีกุม และพระราหูหมายเลขแปด สถิตอยู่ณราศีมีน วันอังคารที่ เก้า กรกฎาคมเวลา หกนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที ดาวศุกร์หมายเลขหก โคจรยกย้ายไปสถิตณราศีกรกฎ ซึ่งก็จะได้ไปอยู่กับดาวพุธหมายเลขสี่ ที่อยู่ราศีกรกฎอยู่ก่อนแล้วนะคะ จากนั้นวันเสาร์ที่ สิบสาม กรกฎาคมเวลา หนึ่งนาฬิกาสามนาที ดาวอังคารหมายเลขศูนย์ โคจรยกย้ายจากราศีเมษไปสถิตณราศีพฤษภค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษคะ ในช่วงวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้ โดยส่วนตัวของท่าน ท่านจะมีความกระตือรือร้น มีความมุ่งมั่น แล้วก็มีพลังงานสูงเลยนะคะ ท่านอาจจะรู้สึกว่าต้องการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ หรือมีความตั้งใจ มีความกระหายที่จะทำอะไรอย่างเต็มที่ค่ะ ทีนี้พอวันที่ สิบสาม กรกฎาคม ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่าน โคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภ พลังงานของท่านก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลงค่ะ อาจจะรู้สึกมีความเป็นธรรมชาติ รู้สึกสงบสุขมากขึ้นนะคะ ท่านอาจจะหันมาใส่ใจในเรื่องของการบริหารจัดการทรัพยากรในตัวเองมากขึ้น รวมทั้งมีความอดทนมากขึ้นค่ะ มาดูในเรื่องของการงานนะคะ ช่วงนี้การงานของชาวลัคนาราศีเมษถือว่ามีความมั่นคงและมีการวางแผนที่ดีค่ะ แต่ในขณะเดียวกันท่านก็อาจจะรู้สึกว่ามีอะไรมากดดันหรือว่ามีข้อจำกัดบางอย่างที่ทำให้ท่านต้องรับผิดชอบมากขึ้นนะคะ นอกจากนี้ก็มีเกณฑ์ว่าชาวลัคนาราศีเมษอาจจะต้องไปทำงานร่วมกลุ่มหรือว่าร่วมกับองค์กรอื่นๆนะคะ ซึ่งท่านก็จะต้องอาศัยความอดทนรวมทั้งการปรับตัวให้เข้ากับผู้อื่นได้ดีค่ะ รวมทั้งท่านอาจจะต้องนำเอาเรื่องของเป้าหมายนะคะ หรือว่าวิชั่นของท่านมาทบทวนใหม่ หรือชาวลัคนาราศีเมษบางท่านอาจจะต้องจัดเวลาสำหรับการย้อนกลับไปแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับงานที่เกิดขึ้นในอดีตนะคะ ทีนี้ในเรื่องการเงินนะคะ ในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่แปดกรกฎาคม ชาวลัคนาราศีเมษมีเกณฑ์จะมีการใช้จ่ายที่เกี่ยวกับการเดินทางหรือว่าการศึกษา รวมทั้งอาจจะมีการใช้จ่ายเพื่อความบันเทิงหรือเพื่อความสุขส่วนตัวค่ะ จากนั้นหลังจากวันที่เก้ากรกฎาคมนะคะ ก็มีเกณฑ์ว่ารายจ่ายของท่านเนี่ยน่าจะเกี่ยวกับบ้านหรือว่าเกี่ยวกับครอบครัว อาจจะเป็นการปรับปรุงบ้านดูแลบ้าน หรือว่าอาจจะมีการลงทุนเพิ่มพูนทรัพย์สินที่เกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับครอบครัวค่ะ ในเรื่องความรักในช่วงต้นเดือนนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษกับคู่ครองคนรักของท่าน ความสัมพันธ์จะเป็นแนวสนุกสนานนะคะ มีการพูดคุยกันอย่างรื่นรมเบิกบานใจค่ะ หรืออาจจะมีการทดลองทดสอบอะไรใหม่ๆค่ะ แต่หลังจากวันที่เก้ากรกฎาคมนะคะ ความสัมพันธ์ของท่านจะเป็นในแนวอบอุ่นมากขึ้น มั่นคงมากขึ้นนอกจากนี้ชาวลัคนาราศีเมษก็มีความต้องการที่จะแสดงความรักหรือว่าแสดงความสนใจต่อคนรักมากขึ้นนะคะ ส่วนชาวลัคนาราศีเมษที่ยังโสดมีโอกาสในการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆค่ะ ส่วนเรื่องที่ขอฝากให้ชาวลัคนาราศีเมษระมัดระวังนะคะ ก็คือการจัดการกับข้อมูลกับเอกสารนะคะ ก็คือก่อนจะทำอะไรเนี่ยขอให้ตรวจสอบความเรียบร้อยของเอกสารก่อน รวมทั้งขอให้ระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นหรือการลงทุนที่มีความเสี่ยงค่ะก็ขอสรุปดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้ากรกฎาคมนะคะ ในด้านที่ดีก็คือความกระตือรือร้นและพลังงานของท่านจะเป็นแรงผลักดันให้ท่านก้าวไปข้างหน้าในหลายๆเรื่องค่ะ ส่วนเรื่องที่ฝากให้ระมัดระวังก็คือในเรื่องของเอกสารรวมทั้งขอให้รอบคอบในเรื่องการเงินนะคะ และสำหรับในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ากรกฎาคมนี้ วันที่ห้ามทำการมงคลได้แก่วันที่หนึ่ง วันที่หก วันที่แปด วันที่สิบ วันที่สิบสาม และวันที่สิบห้ากรกฎาคมค่ะ สุดท้ายนี้ฉัตรขอกราบขอพรหลวงพ่อโตวัดอินทรวิหารได้โปรดดลบันดาลให้ท่านและครอบครัวมีตำแหน่งใหญ่โต มีความสุข สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย รุ่งเรือง รุ่งโรจน์นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ